สวัสดีครับ กิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์สุพรรณบุรี ผู้จำหน่ายรถมินิบัส รถบรรทุก และอะไหล่ยนต์คุณภาพ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาส่องเส้นทาง R12 เส้นทางยอดฮิตขนส่งสินค้าไทยจีนกับ Mercedes-Benz Actros 2644 LS DNA สุดยอดยนตกรรมระดับโลก จากกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์สุพรรณบุรีครับ การขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน นอกเหนือจากทางเรือและทางอากาศแล้ว ยังมีการขนส่งทางบกด้วยรถบรรทุกที่ผู้ประกอบการไทยนิยมเลือกใช้เป็นช่องทางการขนส่งไปยังแดนมังกรผ่านหลายเส้นทาง หนึ่งในเส้นทางยอดฮิตที่ระยะทางสั้น สะดวกสุดที่ใช้เชื่อมต่อจีนกับอาเซียน คงต้องยกให้เส้นทาง R12 เส้นทาง R12 เริ่มจากด่านนครพนม ผ่านสปป.ลาว เวียดนาม เข้าสู่ด่านในประเทศจีนถึง 2 ด่าน 2 เส้นทางด้วยกันคือ เส้นทางที่ 1 ด่านนครพนมไทย ด่านท่าแขก ด่านน้ำพาว สปป.ลาว ด่านจาลอเวียดนาม ด่านหูหงิ ด่านโหยวอี้กวาน จีน และเส้นทางที่ 2 ครับ นั่นก็คือด่านนครพนมไทย ด่านท่าแขก ด่านน้ำพาว สปป.ลาว ด่านจาลอเวียดนาม และด่านหม่องกาย ด่านตงซิน จีน ทั้งสองเส้นทางสามารถเชื่อมต่อกันได้ที่ด่านโหยวอี้กวาน และด่านตงซิน ประเทศจีน ระยะทางรวม 1,499 กิโลเมตร ระยะทางจากด่านท่าแขกถึงด่านน้ำพาว รวม 160 กิโลเมตร จากด่านจาลอถึงด่านหูหงิ รวม 622 กิโลเมตร จากด่านจาลอถึงด่านหม่องกาย รวม 717 กิโลเมตร ส่วนสินค้าที่นิยมขนส่งผ่านเส้นทางนี้ได้แก่ โคเนื้อ โคนม ผลิตภัณฑ์จากนม เครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าอุปโภคบริโภค ปิโตรเลียม และที่ขาดไม่ได้คือสินค้าการเกษตร โดยเฉพาะราชาผลไม้อย่างทุเรียน ที่มีอัตราการเติบโตต่อเนื่อง และครองใจคนจีน ว่ากันว่าคนจีนนิยมชมชอบการบริโภคทุเรียนไทย เป็นอันดับหนึ่งจากการนำเข้าทั้งหมด 78% โดยในปี 2020 มีมูลค่าส่งออกไปจีนถึง 53,459 ล้านบาท ทะยานโตขึ้น 52% ต่อปี เฉพาะช่วง 4 เดือนแรกของปี 64 นี้ มีมูลค่าการส่งออกไปจีน สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศแล้ว 25,086 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และแน่นอนว่าการขนส่งทางบกด้วยรถบรรทุกไทยไปจีนผ่านเส้นทาง R12 นั้น ระยะทาง 1,499 กิโลเมตร ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคที่คนขับต้องเผชิญระหว่างทาง จากสภาพหนทางในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไป ไหนต้องผ่านเส้นทางขึ้นลงภูเขาที่สูงชันตัด ไหนจะหนทางที่โค้งคดเคี้ยว ไหนจะสภาพถนนที่ไม่เป็นใจ ไหนจะสภาพดินฟ้าอากาศอีกด้วยนะครับ นอกเหนือจากการพิสูจน์สภาพหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็ง ร่างกายต้องพร้อม บวกกับทักษะประสบการณ์คนขับต้องมีแล้ว สมรรถนะตัวรถบรรทุกต้องตอบโจทย์การขนส่งระยะทางไกลๆ ต้องแรง อึด มีประสิทธิภาพการบรรทุกลากของรถที่ดีเยี่ยม เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนขับ และรองรับด้วยระบบความปลอดภัยสูง เพื่อให้ถึงจุดหมาย และกลับโดยสวัสดิภาพ และวันนี้กิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์ตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อ Mercedes-Benz จังหวัดสุพรรณบุรี ภูมิใจนำเสนอ รถบรรทุกที่สามารถตอบโจทย์การขนส่ง และตอบสนองการขับขี่ระยะทางไกลๆได้ดี ด้วยรถบรรทุก Mercedes-Benz Actros 2644 LS DNA ยนตรกรรมระดับโลกจากเยอรมันที่เชื่อถือและมั่นใจได้ในคุณภาพมาตรฐานสูง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบกับเทอร์โบชาร์เจอร์ 440 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 2,100 นิวตันเมตรที่ 1,080 รอบต่อนาที ระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติ Power Shift G330 12 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง ระบบเบรกลมล้วน แยกอิสระหน้าหลัง เสริมทับด้วยระบบกันล้อล็อก ABS และ ASR กันล้อฟรี ช่วยลดต้นทุนเชื้อเพลิงให้กับผู้ประกอบการ เพราะ Mercedes-Benz Actros 2644 LS DNA มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น้อย ยิ่งถ้าออกรถจากกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์สุพรรณบุรี สุดคุ้มสุดๆ กับแคมเปญสุดพรีเมียม ดาวน์แค่ 0% รถบรรทุก Mercedes-Benz Actros 2644 LS DNA แถมฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 5 ปี หรือ 750,000 กิโลเมตร วิ่งให้ไกล ไปให้สุดกับสุดยอดรถบรรทุกยนตรกรรมระดับโลก และอุ่นใจมั่นใจได้ บริการหลังการขายเหนือระดับที่กิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์สุพรรณบุรี เต็มใจจัดให้เพื่อตอบแทนลูกค้าด้วยมูลค่าบริการมากกว่าใคร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 091-115-5558 081-176-5588 035-599-955 และ Line @กิจเศรษฐี และนี่คือเรื่องราวน่ารู้จากกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์สุพรรณบุรี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งของช่อง YouTube กิจเศรษฐี เพื่อจะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ